งนะคะทั้งหมดสิบเจ็ดข้อมีอะไรบ้างนะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะเป็นหนังสือที่ลอนดาเบิร์นนะคะเธอที่เป็นผู้เขียน The Secret นั่นเองเธอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะทำให้เธอนะคะจากคนที่ติดลบมีหนี้มีสินมีปัญหาชีวิตนะคะตื่นนั่นเองตื่นรู้เข้าใจกฎศีลธรรมกฎโลกใบนี้เข้าใจกฎแรงดึงดูดและเข้าใจกฎจักรวาลเพราะในในหนังสือเล่มนี้ค่ะ มีสอนอยู่สามอย่างดิฉันก็อ่านมาแล้วฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็แปลไทยด้วยของของคนไทยแปลด้วย เรื่องแรกเขาจะสอนเรื่องจิตวิญญาณค่ะ เรื่องเรื่องแรกสอนเรื่องจิตวิญญาณนะคะเรื่องที่สองเขาสอนว่านะเรื่องของการสร้างก็คล้ายๆกับหนังสือที่ดิฉันเขียนเพราะหนังสือที่ดิฉันเขียนชื่อคู่มือบทบัญญัติเป็นการสรุปนั่นเองนะคะสรุปมามีเรื่องจิตวิญญาณมีเรื่องของการสร้างของเราและการที่เราเรื่องที่สามของหนังสือเล่มนี้ค่ะเราจะมั่งคั่งได้ คุณก็ต้องมีเครื่องมือในการสร้าง ก็ต้องมีธุรกิจมีอะไรมา support ในการสร้างนั่นคือสามเรื่องหลักๆเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาสาระเนื้อหานะคะของหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะข้อแรกเลยหนังสือเล่มนี้ค่ะมีสิบเจ็ดข้อค่ะข้อแรกสิทธิ์ที่คุณจะรวยค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีศาสตร์แห่งความร่ำรวยที่เราจะต้องรู้นั่นเองคืออะไรนะคะและ โอกาสค่ะนะคะข้อที่สามโอกาสถูกผูกขาดมันคืออะไรนะคะนอกจากนี้ค่ะสี่ค่ะหลักการใช้ข้อแรกในศาสตร์นะคะแห่งความร่ำรวยนะคะการใช้ค่ะวันนี้ดิฉันจะพูดถึงเนื้อหาก่อนและเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังนะคะและจะยกมาแค่เจ็ดข้อเพราะจริงๆที่สำคัญจริงๆเจ็ดข้อเท่านั้นเองนะคะ ที่เหลือเป็นกระบวนการทำนะคะหนังสือของเขาเนี่ยทำให้ครูโค้ชค่ะเอาไปทำคอร์สรวยกันมหาศาลเพื่อนๆก็ลองไปคิดเอาว่าครูท่านไหนนะรวยจับเงินเป็นหลักร้อยล้านเลยจากหนังสือของเขาค่ะจากศาสตร์แห่งความมั่งคั่งเนี่ยไม่ใช่ครูแค่คนเดียวนะคะหลายครูมากค่ะครูโค้ชที่สอนออนไลน์เมื่อห้าปีสิบปีที่แล้วเอาไปสอนแบบสัมมนาก็มีเอาไปสอนปลุกพลังก็มีเพราะเป็นหนังสือจุดเริ่มต้นค่ะ นะจุดมันมาจาก ลอนดอนเอามาแปลด้วยนะคะหนังสือของเธอก็ดังด้วยคนก็เลยไปดูหนังสือ หนังสือตำนานค่ะหนังสือตำนานกว่าร้อยปีมันเขียนอะไรกันแน่ก็ไปดูไปค้นโอ้โหเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นเองเขียนภาษานะคะก็ฟังยากนั่นเองเพื่อนๆก็ลองดูสิแปลแปลเป็นไทยคำว่าสิทธิ์จะร่ำรวยนะมีศาสตร์แห่งการร่ำรวยมันเป็นอะไรนะคะโอกาสผูกขาดคืออะไรนะคะ โอกาสผูกขาดหรือมาต่อยอดเพราะมันมาก่อนนโปเลียค่ะนะคะส่วนข้อที่เจ็ดความกตัญญูรู้คุณการขอบคุณนั่นเองนะคะส่วนข้อที่แปดค่ะ ความคิดในทางที่แน่นอนนะคะ ส่วนข้อที่เก้านะคะ วิธีใช้เจตจำนงค่ะ ภาษาของเขาเนี่ยมันเป็นภาษาที่นะคะ คนไทยเราบางทีฟังแล้วงงเจตจำนงคืออะไรวะนะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ ส่วนข้อที่นะคะเก้าไปแล้วนะคะ ข้อที่สิบคือการใช้เจตจำนงอย่างต่อเนื่อง คุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยคุณต้องใช้มันอย่างต่อเนื่อง หยุดไม่ได้ค่ะ ส่วนสิบเอ็ดค่ะ การกระทำที่แน่นอน ตรงนี้คืออะไรนะคะ หนังสือของเขาเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นเอง เวลาเขาเขียนภาษาก็เลยฟังยากนะคะ คนไทยเราก็เอามาแปลในภาษาของคนไทยเราอีกเยอะแยะค่ะนะคะ เนี่ยแค่เล่มเดียวสร้างเงินเป็นหลักร้อยล้านนะคะ เราจะมั่งคั่งร่ำรวยได้ตามศาสตร์ของความมั่งคั่งนะคะ ศาสตร์กว่าร้อยปี ข้อแรกโลกภายในของคุณเท่านั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จโลกภายในของคุณคือเรื่องจิตค่ะ ความคิดความรู้สึกของคุณ และการกระทำของคุณมันต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้นนะคะ รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน โฟกัสไปอยู่กับสิ่งที่คุณทำนะคะ ส่วนโลก ส่วนสองค่ะ คุณจะมั่งคั่งได้ คุณต้อง ทำธุรกิจเท่านั้น นะ เพราะเขาเขียนไว้เลย คุณต้องเข้าสู่ธุรกิจ คุณต้องมีเครื่องมือ ข้อที่สองธุรกิจของคุณน่ะ มันคือเครื่องมือของคุณ ที่จะทำให้คุณมั่งคั่ง ถ้าคุณคิดว่าจะมั่งคั่งอย่างเดียว แต่ไม่มีเครื่องมือเลย และเครื่องมือนั้นนะ ข้อที่สองคือเครื่องมือที่ทำให้คุณมั่งคั่งก็คือธุรกิจ และธุรกิจนั้นต้องเป็นธุรกิจที่คุณรัก คุณชอบ คุณถนัด คุณถึงจะทำมันได้ และทำมันได้อย่างขยาย ขยาย ขยายนะ มันจะไม่ตัน แต่ถ้าเราทำอะไรที่เราไม่รักไม่ได้มาจากหัวใจเรา หัวใจเราไม่สั่นสะเทือน คุณจะทำมันไปได้ระยะหนึ่ง มันจะตัน ตันและคุณก็หยุด ฉะนั้นให้เริ่มทำจากสิ่งที่คุณรัก และคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณรัก คุณก็ต้องจินตนาการ เอาสิ่งที่คุณเลือกมาห้าอย่าง เอามาจินตนาการ จินตนาการมันเห็นภาพไหม มันขยายไหม ถ้ามันขยายสิ่งนั้น นะ คุณรู้สึกดีคุณชอบคุณรักคุณก็ทำนะคะ ส่วน นี่คือเครื่องมือที่จะทำให้คุณรวยนะ ก็คือธุรกิจ ส่วนสามค่ะนะคะ ธุรกิจแล้วนะคะ สิ่งที่จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยอีกอย่างหนึ่งนะคะ นะ เรื่องของธุรกิจนะคะ และอะไรอีกเนี่ยดิฉันก็นะคะ อ่า นะ จิตวิญญาณธุรกิจนะ ยุคค่ะ ที่อยากจะบอกนะคะ บางทีเรารู้เรื่องธุรกิจไม่พอ คุณ ข้อที่สามนะ ข้อที่สาม เราต้องมองนะ สิ่งที่ยุคนี้ค่ะ คือเทคโนโลยีพูดง่ายๆหาเครื่องมือเครื่องไม้เข้ามาช่วยเราค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราลดเวลาลดนะคะ ลดเวลาในการทำหรือตามกระแสค่ะพูดง่ายถ้าเรามีเครื่องมือทำธุรกิจแต่ธุรกิจเรามันโลด <laughs> พูดง่ายเป็นธุรกิจที่ล้าสมัยเลยนะโอ้โหไม่สอดคล้องกับยุคนี้เลยนะอันที่สามนะคะสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องนะเพราะในนี้เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอสิ่งสำคัญค่ะข้อที่สามคุณต้องอยู่ในกระแสหรือนะคะ หาเครื่องมือเครื่องไม้เอามาช่วยต่อยอดหรือมาช่วยเหลือคุณนั่นเองนะคะข้อที่สามก็คืออยู่ในกระแสหาอะไรที่อยู่ในกระแสค่ะมันก็จะทำให้เรารวยไวนะคะนะนี่ก็คือสามข้อหลักๆค่ะนะคะสรุปก็คือ โลกภายในของคุณ นะธุรกิจเท่านั้นรวยสาม หาเทรนที่เป็นกระแสค่ะกระแสอย่างเช่นตอนนี้ เอ ไอ คุณ เอ ไอ กำลังเข้ามาค่ะคุณชอบดิฉันยกตัวอย่างง่ายๆดิฉันชอบเรื่องพลังจิตค่ะดิฉันชอบเรื่องพลังจิตค่ะดิฉันชอบเรื่องโหราศาสตร์ค่ะและจะมาปรับกับ เอ ไอ ได้ยังไงนะคะอ่า เอ ไอ มันช่วยทุ่นทุ่นแรงเราคืออะไรการค้นหาข้อมูลค่ะคุณสามารถทำคลิปนะมีคนทำคลิปใช้ เอ ไอ ค่ะเพื่อนคนติดตามเป็นแสนเลยคุณทำคลิปคลิปช่อง YouTube เราไม่ชอบออกกล้องค่ะเราไม่ชอบที่จะพูดเองค่ะคุณทำคลิปให้ความรู้คนคุณใช้ เอ ไอ พูดเรื่องกฎแรงดูดอ่านหนังสือให้ฟังก็ได้เพราะบางคนเขาไม่ไม่ได้ต้องการดู ดูหน้าตาเราค่ะเขาต้องการฟังค่ะขับรถไปก็ฟังได้ค่ะขับรถไปก็ฟังได้นี่คือเครื่องเครื่องที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยของฟรีเลยอยู่ในจักรวาลให้ฟรีค่ะคุณผลิตคลิปมาเนี่ยและให้ เอ ไอ พูดแทนคุณค่ะคุณมีรายได้แบบอะไรรู้ไหมคะ Passive Income จาก YouTube ค่าโฆษณาค่ะและถ้าเกิดคนติดตามคุณเยอะขึ้นคุณก็สามารถขาย อีบุ๊ก ได้ด้วยและ อีบุ๊ก เอ ไอ ก็ผลิตให้คุณได้ด้วยนะนี่ยกตัวอย่างนะคะยุควิวัฒนาการเราต้อง ศึกษาเทคโนโลยีอยู่ด้วยถ้าเราต้องการรวยนะคะเพราะในศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยมันจะเขียนไว้นะคะว่าเราต้องนะอยู่ในสูตรของธุรกิจและก็ต้องนะพัฒนาตัวเองนั่นเองนะก็มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะคะว่าเราจะต้อง คอยศึกษาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะเพื่อไปตามวิวัฒนาการนั่นเองนี่คือทั้งหมดนะคะที่นำมาวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของศาสตร์ของความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าตกนะตกตรงไหนต้องขออภัยเนาะวันนี้ก็พูดวนไปวนมานะคะในการไลฟ์สดก็อาจจะยาวหน่อยใครชอบเฉพาะเดี๋ยวจะไปตัด เนื้อหาเฉพาะประเด็นประเด็นที่สำคัญเอามาให้นะคะวันนี้สวัสดีนะคะ อ่าสวัสดีคุณจิตราพรโชคช่วงนะและก็คุณอีกท่านหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าคุณธนพรคุณสสิ ธรนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะขอบคุณเพื่อนๆที่ ฟังอยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้เนาะดึกสำหรับคนไทยนะ ตอนนี้คนไทยเราก็เที่ยงคืนไปแล้วนะคะ วันนี้มาด้วยศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันยังไงลองไปเปิดย้อนดูอีกที และถ้าใครอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ดิฉันจะให้ไว้ใต้ลิงก์นะคะ ก็ไปใช้เครื่องแปลได้ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะวันพรุ่งนี้ ทุกๆคลิปค่ะ ดิฉันจะนะ เหมือนกับพูดเนี่ยภาพรวมค่ะ ในช่วงอื่นๆก็จะไปเจาะเจาะนะคะ เพราะจุดประเด็นสำคัญเวลาเราจะใช้กฎแรงดึงดูดให้สำเร็จ เรามีปัญหาอะไรรู้ไหมคะ คนส่วนใหญ่มีปัญหาโลกภายในค่ะ โลกภายนอกไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะโลกภายในของเราเนี่ยจะสร้างความสำเร็จให้กับเราเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะจิต เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาใหญ่อยู่ที่โลกภายในค่ะนะก็คือความคิดความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะคำพูดของเราก็คือการกระทำค่ะนะคะพวกนี้เขาเรียกว่าโลกภายในปัญหาตรงนี้เนี่ยแหละที่เราจะต้องแก้มันค่ะนะวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม